มีวิธีไหนจะเข้าบ่อนได้บ้างเนี่ย
นี่ขึ้นลิฟต์ไปสิ
ไอ้ควายเอ้ยกูไม่อยากให้ใครรู้ว่าจะเข้าไป
งานนิดเดียวพี่ก็จะบอกใครสิว่าขึ้นลิฟต์ไป
ใช่
เอาอะไรจะพูดมากเลยนะรีบไปแจ้งความก่อนแล้วมาหาฉันอย่าวิ่งเพ่นพ่านล่ะ
รู้แล้วโอ้ใช้ยังกระทาส
ใช่
เป็นไงฮะ
เราจะเข้าทางช่องแอร์นะเร็ว
ช่องแอร์เหรอ
มาเร็ว
ต่อไปนี้เป็นการพนันที่สนุกที่สุดนะครับขอเชิญสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนำเงินทองทรัพย์สินมีค่าทั้งหมดที่มีอยู่บนตัว ให้กับชายที่ใส่เสื้อสีแดงของเรานะครับ ใช่ครับ
ทำอะไร
เลย
พระป่าสามัคคี
บอกแล้วว่าโคตรเพชรเนี่ยใส่มาไม่เชื่อ
ยกให้
เอาละครับทีนี้ขอให้ทุกท่านเข้าแถวเรียงหนึ่งและเมื่อทุกคนชอบเล่นการพนันผมขอเสนอตัวเป็นเจ้ามือเล่นสนุกสนุกกับพวกท่าน
เรายังมีคนเหลืออยู่รู้สึกจะเป็นซาเอบะเรียวนะ
รีบพาคนไปจับตัวมันมาอย่าให้มันหนีไปได้
ครับ
นี่จางเห่าถือโอกาสตอนนี้ไม่มีใครรีบส่งโทรเลข
นี่ดูอาวุธลับฉันก่อนดิ
เฮ้ยนี่อะไรวะ
นี่ไงเครื่องโทรเลขแบบใหม่ล่าฉุดเลยนี่ฉุดๆเลยนะเนี่ย
จางเห่านายไปเอามาจากไหนเนี่ย
รายการลดราคาซื้อน้ำปลาแล้วก็แถมมาให้เนี่ยถูกๆเลย
เฮ้ยแล้วส่งไปมันจะไม่เค็มเหรอ
ดูดิ
ปลาเนี่ย
นี่ไงดูดิเห็นไหมไปแล้วไปแล้วไปโหลดแล้วมันเป็นตัวเลขไปแล้วเห็นไหมแล้วมันจะเป็นตัวหนังสืออ่านว่าช่วยด้วย
นี่กำลังถูกปล้นรู้ไหม
รู้อยู่